สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในเรื่องหลักและค่าของตัวเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนสามารถเขียนได้โดยใช้สัญลักษณ์ที่เรียกว่าเลขโดด ซึ่งมีทั้งหมด 10 ตัวได้แก่ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 ค่ะ โดยการเขียนตัวเลขนะคะ ต้องอาศัยหลักและค่าประจำหลักดังนี้ หลักนะคะก็จะมีตั้งแต่หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น และหลักแสนนะคะ ค่าประจำหลัก หลักหน่วย มีค่าเท่ากับ 1 หรือมีค่าเท่ากับค่าของตัวเลขนั้นๆนะคะ หลักสิบมีค่าเท่ากับ 10 หลักร้อยมีค่าเท่ากับ 100 หลักพันมีค่าเท่ากับพัน หลักหมื่นมีค่าเท่ากับหมื่น หลักแสนมีค่าเท่ากับแสน นักเรียนจะเห็นได้ว่า ในแต่ละหลักมีค่าประจำหลักไม่เท่ากันนะคะ หลักที่อยู่ทางซ้ายจะมีค่าเป็น 10 เท่าของหลักที่อยู่ทางขวาที่อยู่ติดกัน ต่อไปตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างจะแสดงหลักหน่วยนะคะ มี 5 หน่วย หลักสิบมี 4 หลักร้อยมี 2 หลักพันมี 4 และหลักหมื่นมี 3 เราจะแสดงค่าประจำหลักได้ดังนี้นะคะ 5 อยู่ในหลักหน่วย มีค่า 5 4 อยู่ในหลักสิบ มีค่า 40 2 อยู่ในหลักร้อย มีค่า 200 4 อยู่ในหลักพัน มีค่า 4,000 3 อยู่ในหลักหมื่น มีค่า 30,000